เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
จะออกรถทั้งที นอกจากโปรดีได้ของแถมคุ้มค่าแล้ว การดูแลหลังการขายก็เป็นเรื่องที่ต้องนึกถึง
ที่โตโยต้าเชียงใหม่มีโชว์รูมรถใหม่พร้อมศูนย์บริการศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่ได้มาตรฐานโดยช่างฝีมือระดับชำนาญการเครื่องมือครบครันทันสมัยทำงานเร็วปิดงานไวทำให้คุณไม่ต้องรอนานสำนักงานใหญ่สาขามหิดลสาขาสี่แยกไฮเวย์สาขาจอมทองสาขาสัมปะตองสาขาฝางและสาขาลำพูนแยกเหมืองง่าศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ แอท เชียงใหม่นิวส์ จ้างกินจ้างใจใส่ใจสุขภาพกับสสจเจียงใหม่ วันนี้เสนอตอนลดหวานลดโรค คุณฟังเจ้าจ้าว่าเฮาลดหวานก็จะสามารถลดโรคไปได้หลายโรคเลยนะเจ้า การลดหวานก็คือการลดปริมาณน้ำตาลที่กินให้เหมาะสมในแต่ละวันถ้าว่าเป็นละอ่อนก็ว่าผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเปิ้นให้กินบ่เกินสิบหกกรัมต่อวันหรือถ้าให้หันภาพง่ายๆก็คือสี่จ้อนชานั่นเองเจ้า และถ้าเจ้าว่าเป็นวัยรุ่นตึงไม่ยิงตึงประจายเหมือนกันเจ้าอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีควรกินน้ำตาลบ่เกินวันละสิบสี่กรัมหรือบ่เกินหกจ้อนชานั่นเองเจ้า และถ้าเฮากินหวานนักๆเนี่ยก็จะเสี่ยงเป็นโรคนักหนาปะป้านเลยนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคความดันโลหิตสูงตัวเพราะฉะนั้นลดหวานลดโรคเจ้า ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขเจียงใหม่แจ้งเบาะแสร้องเรียนผลิตภัณฑ์สุขภาพสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจาปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเช้านี้เจ้ารายงานตัวในวันนี้วันการหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้าไผมฮอดมาเติงแล้วเรียบร้อยนั่นก็คือหนึ่งส่งลูกปังเฮียนแล้วละนะเจ้าสองกำลังจะไปตียการพอดีพอดีเจ้าเจ้าเจ้านี้ทุ่งจ้าเกือบไปแล้วคุณผู้ฟัง <laughs> ลูกก่อควายเจ้าวันนี้ปะโถออกบ้านมาป้าบแล้วก็พิกัดแยกหนองหอยเจ้าเปิ้นมีการซ่อมตะแกรงนะเจ้าเปิ้นฮ้องว่าอย่างอ่ะฝาตะแกรงแม่นแล้วเนาะอ่าก็เลยมีการปิดถนนบางเส้นบางตี้บางจุดต้องบอกว่าบางจุดบ่ได้เจ้าจุงดูเป็นไว้รถที่ขัวภาคห้าจะปัดต่อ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 แม่เป็นเจ้าเป็นนายเฮียเตอร์เนาะแต่ก็ยังคงมาตันเล่าข่าวคุณผู้ฟังได้ฟังกันอยู่และแน่นอนเจ้าสนับสนุนให้กู้เส้นทางปลอดภัยพร้อมๆกันกับโตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณนะเจ้าและซัปปะข่าววันนี้จงใจหยิบยกมาจากเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตังวันกับเจียงใหม่นิวส์นะเจ้าในระหว่างที่คุณผู้ฟังกำลังขับรถอยู่ก็ฟังจุ้งไปก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าถึงตี้อากาศแล้วเรียบร้อยนะเจ้าก็สามารถนั่งเปิดละเมอนะเจ้าเปิดเว็บไซต์ได้เลยผ่านตังสมาร์ทโฟนเนาะ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เจ้าวันนี้จงจะรายงานตัวพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนจะเช็คสัญญาณให้จงลาเรียบร้อยสำหรับวันนี้กับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสองห้า วิทยุคนฮักดินอำเภอฮอดนะเจ้ารายงานตัวสองช่องทาง เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญขุนเขาฮอดนะเจ้ากับการชมไลฟ์แล้วก็หน้าปัดวิทยุตอนนี้เนาะทักทาย เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมวันนี้ส่งคลิปนะฮักนะฮักนะเจ้ามาให้ได้ติดตามกันด้วยในห้องข่าวชมรมขอบคุณเจ้า แปดสิบเก้าจุดศูนย์ ดอยหลวงเจดาบอกว่า อากาศสดใสเป่งดีนะเจ้าแล้วก็เย็นสบายสวัสดียามเจ้าจากวิทยุทุกท่านขอบพระคุณนักๆเลยเจ้าดอยหลวงเจ้านี้งามเหมาะขนาดเลยมีฟ้าหน่อยเนาะเจ้าแต่ก็ตั้งเพจดอยสุเทพปัดทอทองามเหมาะคุณผู้ฟังเจ้าในช่วงนี้อ่ะอากาศเป่งลึงเนาะแล้วก็ส่วนของการไลฟ์ในวันนี้เจ้าเช็คสัญญาณเฮาจุ้งกับอ่า ตัวตึงจากจอมตองเจ้าหมู่สองบ้านหลวงคุณประสบโชคสวัสดีเจ้าพี่เชาเอื้องรายงานตัวแล้วเรียบร้อยขอบคุณเจ้าอาเจษดาจาก นักบุญคุณเขาฮอดมาแล้วตัวเหมือนกันขอบพระคุณนักๆเลยเนอร์นะเจ้าปีสาวจากจังหวัดละปูนมาละเนอร์สวัสดีเจ้าปีสาวละปูนมาละเนอร์แดดออกฮ้อนขนาดเลยนะเจ้า เอาวีเหียอันนะเจ้าอืมจงเนี่ยคือพัดลมกับพัดลมมันบัดแล้วใจเต้าวีเนาะมันใกล้ดีเจ้าแต่ประเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบพัดลมเอากองคอไอ้เนาะหมุนเวินเวินเวินใส่ถ่านเนี่ยสักก้อนสองก้อนเนี่ยเจ้าก็เออหมอกพอหายพอดีอ้าวอุปกรณ์นะเจ้าในการช่วยให้เราได้สบายเนื้อสบายตัวกันนักขึ้นนะเจ้าพี่สาวกินข้าวนักๆเน้อกินข้าวลำน้ำลงนะเจ้าส่งกำลังใจให้หายป่วยอวยเวยกันแล้วกันทีนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันพ้องเจ้าบอกกล่าวไว้ว่าไม่อย่ามาฮ้อนจี้ปลำปเหลือฝนตกแล้วแล้วนะคุณผู้ฟังปั๊บท่อเหนียวนะเหนียวนะแม่เป็นเจ้าเฮเตอร์นะเจ้าในช่วงนี้ก็จะเป็นในลักษณะจะอี้แล้วเนาะก็ภาคเหนือของเราจากข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช คุณผู้ฟังสามารถไปติดตามเข้าไปพอในเว็บไซต์กันได้นะเจ้าและภาคเหนือของเรามีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่เจ้าคุณผู้ฟังตกหนักแล้วก็ลมแห้งเป็นซัมตี้เนาะณบริเวณน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสเจ้าเฉลี่ยสูงสุดเจ้าสามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ดองศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลมสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ส่วนเจ็ดวันไปหน้านะเจ้าฝนฟ้าคะนองนักขึ้นเนาะร้อยละสี่สิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักเป็นซัมตี้ตลอดช่วงกันเลยนะเจ้าอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดองศาเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ดองศาเจ้าลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลมสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานักๆกันเลยนะเจ้าตังอินโฟกราฟิกวันนี้ถ้าคุณผู้ฟังชมไลฟ์กันอยู่จะมีอากาศให้ได้หูได้หันกันรายภาคกันเลยทั่วประเทศนะเจ้าขอบคุณจัดนักเลยนะเจ้าอย่าจุ่มใจกิมฮ้อนเนอแต่เป่งลึงนะเจ้าอ่าตังเพก็เหมือนกันนะเจ้าแม่น้องรุ้งบอกว่าสวัสดีเจ้าน้องจุงจาวันนี้บดบดมืดมืดเนอตังไม่สวยนะเจ้าขอบคุณเจ้าส่วนคุณเจษฎาบอกว่าสวัสดีครับพี่จุงจาฮับชมฮับฟังอยู่ที่ประตูหายยันเนออาวอยู่แม่แม่การเจ้าขอบคุณเจ้าอ่าพี่สาวบอกว่าขอบคุณนักๆเนออันอย่างบะเต้ากำลังใจเนาะส่งกำลังใจให้กันนะเจ้าตึงมือตึงวันกันเลยอ่ะ ต่อเนื่องกันที่ความคืบหน้านะเจ้าของน้อง ที่เป็นเจ้ามาเลเซียเจ้าอที่หายแซบไปเนาะเปิ้นบอกว่าเอ่อมาเชียงใหม่แต่จุดพิกัดที่ หูล่าสุดก็คือแม่สายแต่บัดเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเจ้าเปิ้นบอกว่า มีความคืบหน้ากันเกิดขึ้นมีการแชร์ข้อมูลนะเจ้าในโซเชียลมีเดียเนาะขอความช่วยเหลือคุณแม่จากมาเลเซียนะเจ้าบอกว่าลูกสาวหายตัวไปชื่อน้องแองจี้ซองซัมยีเจ้าหลังจากที่น้องแองจี้เข้ามาข้ามแดนจากประเทศมาเลเซียเข้ามาในประเทศไทยตางด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาจากนั้นก็ปะว่าเดินทางมาตังภาคเหนือของประเทศไทยและติดต่อบ่ได้แหมเลยนะเจ้าตังญาติพยายามติดต่อและประสานกับเจ้าหน้าที่และใจสื่อโซเชียลมีเดียกู้ช่องทางสอดตัวหาลูกสาวเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเจ้าเข้ามาพักโรงแรมแห่งหนึ่งเนาะบริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งนะเจ้าโดยเอ่อเวลาประมาณ เจ็ดโมงเมื่องายเจ้าของวันที่สามสิบคือของที่สามสิบของวันอังคารปะว่าน้องแองจี้เปิ้นขี่รถเครื่องนะเจ้า ไปแล้วก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อได้แต่ว่าบ่มีผู้รับสายคือตื้อตื้ออะมันโทรติดอยู่นะเจ้าตั้งเจ้าที่ก็เลยได้ติดตามเข้าฮื้อปากคำนะเจ้าซึ่งแม่หญิงคนนี้บอกว่าได้รับค่าจ้างห้าร้อยฮื้อไปส่งน้องแองจี้ตี้ต้าน้ำข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านอ่าซ้อนรถเครื่องอีปี้คนนี้ไปเนาะทีนี้ตามแหล่งข่าวนะเจ้าได้ให้ข้อมูลว่าสัญญาณโทรศัพท์ของน้องแองจี้หายไปคือติดต่อบ่ได้ละบริเวณตำบลเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นเขตพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมามีเพียงกาดน้ำสายเดียวนะเจ้ากันเอาไว้หั่นเนาะสำหรับการข้ามพรมแดนของน้องแองจี้ ปาว่าได้ถือพาสปอร์ตประเทศมาเลเซียเนี่ยคือบ่สามารถจะข้ามด่านพรมแดนแม่สายได้เนื่องจากว่าบ่ได้มีวีซ่าไปยังประเทศเมียนมานะเจ้าซึ่งกันถ้าว่าจะข้ามเนี่ยสีถ้าจะข้ามไปในช่องทางธรรมชาติก็คือไปแบบบ่ได้ผ่านการข้ามแดนคือลักเข้าไปอิน่ะอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้แหล่งข่าวติดตามว่าข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านไปยี่หยังเจ้าถูกจุไปทำในสิ่งผิดกฎหมายก่อนนะเจ้าหรือว่าเอ่อมีความคืบหน้าอย่างใดจะแจ้งให้แหมยกแหมรอบนึงอันนี้ก็ใช้เทคโนโลยีนะเจ้าในการที่จะติดตามเนาะเหมือนหนังฝรั่งที่จุ้งเคยพอเลยเจ้าอ่ะเปิ้นจะมีอุปกรณ์ติดตามตัวโดยเฉพาะยิ่งโทรศัพท์มือถือของเฮาที่เฮามีเนี่ยเจ้ามันก็จะมีระบบติดตามกันอยู่ถ้าเกิดว่าเฮาอ่าลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยก็เป็นชื่อเฮาเนี่ยเนาะถ้าเกิดว่าคนหายเลยต่างๆเปิ้นก็จะสามารถติดตามผ่านอันนี้ได้นะเจ้าเป็นสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยอันนี้ก็จะใช้เทคโนโลยีแห่งขั้นนึงทีนี้จากการที่เปิ้นใช้สิ่งสิ่งเนี้ยนะเจ้าก็ได้รู้ว่าโอ้ข้ามพรมแดนไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ข้ามไปโดยใช้พาสปอร์ตแสดงว่าข้ามไปแบบบ่ถูกบ่เถือเอาล่ะจะเป็นอย่างไรกันพ่อคงต้องติดตามกันต่อไปนะเจ้าคุณผู้ฟังส่งกำลังใจให้กันกับเจ้าหน้าที่กันตัวเนาะเพื่อที่จะได้ เอ่อ เสาะตัวหาน้องอย่างโวยเอ็นดูผู้เป็นแม่เปิ้นตา ฮ่าใจบดีกันของแต่เจ้าอ้าวแฮมนึ่งเรื่องราวเจ้าอันนี้ก็เรื่องราวของคนเหมือนกันเป็นดีเอ็นดูเปิ้นเนอร์ป้อใจวัยประมาณห้าสิบปีเจ้าเปิ้นมีโรคตังสมองแต่เปิ้นหายออกจากบ้านไปบริเวณบ้านป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดเจ้า ในข่าวมีรูปคือเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วก็คงต้องติดต่อถ้าเกิดว่าไผที่ชมไลฟ์กันอยู่นะเจ้าอัดเดียวอาจจะมีเอาภาพขึ้นฮื้อเนาะส่วนไผที่อยากให้รู้รายละเอียดนักกว่านี้ก็เข้าไปที่เว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือของเรากันได้นะเจ้าเมื่อตะวันนี้เนี่ยทางด้านแม่อุ๊ยของนายไพรศิษฐ์อายุห้าสิบปีเจ้าเปิ้นหายออกจากบ้านไปบริเวณบ้านป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นหายไปเมื่อค่ำคืนวันศุกร์แล้วสองมิถุนายนเนาะล่าสุดนะจ๊ะตังญาติก็เซาะตัวหาอยู่แล้วก็ในพื้นที่ตำใกล้ตำหิมว่าเปิ้นไปตังใดเนาะตอนนี้ก็แจ้งความไว้ที่สภ.แม่โป่งแล้วเรียบร้อยเนาะก็เลยจีแจ้งตังสื่อมวลชนนะจ๊ะหรือว่าไผป้าไผหันเนาะคุณผู้ฟังได้แหมช่องทางนึงเปิ้นจะมีลักษณะคืออู้จ้าจ๋าเพราะว่ามีอาการตังสมองไผป้าไผหันนะเจ้าหรือหูบอแสสามารถติดต่ออุ้ยสาได้นะเจ้าศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า สอง สี่ สี่เจ้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า สอง สี่ สี่ ต่างญาติบอกว่าขอช่วยหน่อยเตอะเจ้าใจพลังของสื่อโซเชียลในการซอดตัวหาเปิ้นกำเตอเปิ้นมีอาการทางสมองนะเจ้าเน้นย้ำเนอะเปิ้นจะอู้จ้าจ้านะเจ้าอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิ้นพลัดเปิ้นหลงไปที่ไหนจะใดเกาะป่าเปิ้นส่งตัวแล้วก็โทรศัพท์อย่างที่จุงบอกเบอร์นี้เนาะคุณผู้ฟังเนาะขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าที่เป็นสื่อกลางข้อมูลข่าวสารต่างๆแถมเรื่องราวถ้าเกิดเหตุการณ์นี้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังจะยิ่งอย่างใดเจ้าคนที่เป็นเจ้าของรถรถก็เอองงเฮ้อเอ็เนาะมีแม่ยิงคนจีนเจ้าสดขึ้นที่กระโปรงหน้ารถบริเวณถนนในเชียงใหม่นี่ละโหเปิ้นยี่หยังนะคลิปวิดีโอนะเจ้าเหตุการณ์แม่ยิงชาวต่างชาติเป็นคนจีนเจ้าเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เปอะเป้มาโตยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงแลงของวันพัดแล้วละเจ้าหนึ่งมิถุนายนเนาะมีคนนี้เตลอยู่ที่หน้ากาดสมเพชรนะเจ้ากลางเวียงเชียงใหม่กันเลยมีรถกระบะของเจ้าบ้านก็ขับกายมาตามปกติทั่วไปนะเราเจ้าแต่ว่าแม่ยิงคนนี้สดขึ้นไปนั่งบนฝากระโปรงหน้ารถ เฉยมันมีอย่างเกิดขึ้นแล้วก็คนขับรถก็สะดุ้งอ่ะก็ต้องฟังก็เลยจอดรถเลยเนาะต่อมาตังคนขับจอดรถแม่ยิงคนนี้ก็บอกอู้บะจ๋านั่งคดถวายอยู่หน้าฝากระโปรงรถบ่สนใจไผมีเจ้าบ้านป้อก้าแม่ก้ามายืนพอแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะต่างเจ้าของรถกับพยายามที่จะอู้จ๋าบอกลงมาแล่ลงมาแล่แต่แม่ยิงคนนี้ก็บอกว่าโอ้บ่เป็นอย่างเจ้าขออนุญาตนั่งโคดถวายเวิร์นตานีก่อนเนาะจากนั้นต่อมาต่างเจ้าบ้านก็ประสานไปยังเจ้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเจ้าแล้วก็สายตรวจของสภ.เมืองเชียงใหม่มาช่วยเจรจาอู้ตัวกันกำเตอะเพราะว่าเจ้าของรถเปิ้นก็อู้ตัวบอกหูเรื่องเองนะเจ้าคุณผู้ฟังเนาะก็ สื่อสารด้วยภาษาจีนแล้วเจ้าแต่ก็บ่เป็นผลแม่ยิงคนนี้ก็ยังใช้มือถือถ่ายคลิปเจ้าบ้านที่มามุงพอยังคือรถติดเลยเจ้าเนื่องจากว่ารถขับได้ช่องทางเดียวเนาะเจ้าบ้านก็มามุงพอนักขึ้นเริ่มบ่พอใจแม่ยิงคนนี้ล่าอย่างมาสร้างความลำตุกลำบากเฮ้อเปิ้นเนาะ ระยะเวลาผ่านไป มีคนนี้ก็ถอดเกิบเจ้าเนี่ยบอกฮั่นบอกก็ถอดเกิบขว้างใส่เจ้าหน้าที่สายตรวจแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าบ้านที่เริ่มมีอาการบ่พอใจมีพฤติกรรมบ่เหมาะสมต่างเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาอู้จะชั่วโมงนึงผ่านไปสุดท้ายก็ต้องประสานเจ้าที่ตำรวจไม่ยิงนะเจ้ามาเอ่อลากตัวลงนะต้องใช้คำนี้เลยคือควบคุมตัวคืออู้ดีๆแล้วก็บ่ฟังฮ้องให้ลงก็บ่ฟังเนี่ยนะเจ้าก็เลยจะต้องอ่าช่วยกันหามลงมาเนี่ยเนาะอ้าวก็ล็อกกุญแจมือแหกกำนึงก่อนเพื่อที่จะได้หูว่ากลัวจะไปเนี่ยอย่างเฮือเปิ้ลเนี่ยเนาะเปิ้ลนำตัวไปสงบสติอารมณ์กันละหลังจากที่ลงจากรถแล้วเรียบร้อยเจ้าของรถก็โอ้ใจจื้นใจบานแล้วเจ้าคุณผู้ฟังสีท่าจะต้องไปหดน้ำมนต์กันเหียน้อยเนาะอืมในขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ก็ยังกังวลว่าเปิ้นจะเอารูปภาพนะเจ้าคลิปต่างๆเนี่ยไปโพสต์ที่ประเทศจีนก่อนจะยังให้การท่องเที่ยวนะเจ้าของจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ก่อนเนี่ยเนาะแล้วก็ล่าสุดนะเจ้าอ่าแม่หญิงคนนี้ตั้งเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งตัวไปรักษาอาการที่สวนปรุงแล้วบอกว่าเปิ้นเกิดอาการเครียดก่อเปิ้นมาเมืองไทยเมินหรือยังเปิ้นอยู่เชียงใหม่เมินหรือยังนี่นะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ป้าโถอากาศร้อนแม่เป็นเจ้ามาม่วนมางานเนาะไผๆก็บ่ม่วนมางานอ่ะเหมือนกับเอ่อ แม่ญิงคนนี้เจ้าลมขึ้น ภาษาวัยรุ่นเปิ้นบอกหัวฮ้อน คือลักษณะแบบลมขึ้น คืออารมณ์บ่ดีนะคุณผู้ฟังเจ้าก็ก่อเหตุโวยวายทำร้ายร่างกายเปิ้น ดึกดื่นกลางคืนของตะวันนี้นะเจ้าเกิดเหตุ เอ่อ แม่ญิงจาวสิงคโปร์แต่กี้คนจีนเนาะ อันนี้จาวสิงคโปร์เจ้าโวยวายคุณผู้ฟังเจ้าเอ็กเอ็กแพรแพรทำร้ายหนุ่มพนักงาน อันเอาโทรศัพท์นะเจ้าขว้างไปที่หน้าผากปอดีปอดีนี้คุณผู้ฟังยิบสองเข็มปาดโธ่แม่เป็นเจ้า เหตุเกิดณสถานบันเทิงชื่อดังกลางเมืองเจียงไฮ้ เฮ้อ นึกว่าอยู่ที่เจียงใหม่ฮะนะเจ้าเอาแบ่งกันคนละจังหวัดกันแล้วกันเนาะ ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผย จาก เอ่อ แม่ยิงกับป้าใจกู้นึงเปิ้นเป็นแฟนกันเจ้าเปิ้นเยียการอยู่ที่หานตะวันแดงนะ โดย เอ่อ เปิ้นจะขายลูกอมอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนะ แล้วก็ส่วนแฟนเปิ้นจะอยู่ที่ป้อมยาม ในช่วงที่เกิดเหตุนะ เวลาประมาณ เอ่อ จะแจ้งแล้วเจ้าตีสามกึ่งเนาะ ทางห้างก็ปิดบริการไปแล้วเรียบร้อย แต่พนักงานก็ยังจะต้องแบบเก็บข้าวเก็บครัวทำความสะอาดกันไป ตอนห้านนี่น้องมีคนที่กำลังเคลียร์บัญชีในการขายลูกอมหน้าห้องน้ำอยู่นะจ๊ะ อยู่นั่งแม่ๆกันกับอันแฟนเปิ้นไปอยู่ที่ป้อมยามมันพอดีพอดี มีแม่หญิงอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีนะจ๊ะ ใส่ชุดนอนสีน้ำเงิน สีถ้าจะเป็นชาวต่างชาติ ฮู้มาในภายหลังว่าถือก้าพาสปอร์ต และเปิ้นบอกว่าเป็นชาวสิงคโปร์ แต่ก็มีคนหันว่าเข้าไปแอลในฮ้านมาแล้ว แล้วก็เตลมาหา บอกว่าไปส่งที่โรงแรมกับหมอจำชื่อโรงแรมก็บ่ได้นะ แต่มันมีสีเหลืองๆ เดี๋ยวจะฮื้อสตางค์ห้าร้อยนะเจ้า อันแม่หญิงคนนี้เปิ้นก็เลยบอกว่า อ๋อ สีท่าจะเป็นโรงแรมอินคัม ซึ่งอยู่บักไก่เต้าใดก็เลยฮับปากว่า อ่ะ เดี๋ยวจะไปส่งนะเจ้า และ อ่า เปิ้นก็เอาแบงค์ปันยื่นมาฮื้อ และก็ทีนี้มี อ่า แหมคนนึงเป็นคนฮับ จังหวะหั้นน่ะนะเจ้า เปิ้นก็ เอาไปฮื้อหัวหน้างานเป็นคนทอนสตางค์ฮื้อ แล้วเปิ้นก็มาโวยวายว่า โห แล้วสตางค์ทอนไม่ไหน ยิ่งหยังมาจ้า ฮื้อแบงค์ปันไป ยิ่งหยังบ่ได้สตางค์ทอนมาเนาะ ทีนี้หัวหน้าของน้องคนนี้เปิ้นก็เลยบอกว่า เออ เออ กันถ้าเกิดว่าอารมณ์เสียจะอี้บ่ส่งแล้วเนอะ เอา เอา สตางค์ไปเลย แบงค์ปันนี่บ่เอาละ ไปไหนก็ไปเตอะไอ้เนาะ อู้จ๋าบอกว่า อัน อันเอาอี้บ่ มันบ่มีสตางค์ทอน ออกฮื้อก่อนได้ก่อ อืม แม่หญิงคนนี้บ่พอใจนะเจ้า เนี่ยบอกฮั่นบอกก็ยกมือมาปั๊บนะเจ้าใส่หน้าเลย แล้วก็ยังเอามือถือนะเจ้าจะจ้งจะขว้างมา แต่ว่า อ่า อ้อมไปแหมลายนึง ไปขว้างใส่แฟนน้องคนนี้ไปเหียเจ้า ยิบไปสองเข็มคุณผู้ฟัง อืม อ่า จะไปแจ้งความ หลังจากเกิดเหตุจะไปแจ้งความ ตอนนี้ก็ ปิกมาแหมกำแจ้งความแล้วละนะเจ้า บ่มีหั้นแล้วเฮ้ย ถ้าปิกโรงแรมคนเดียวแล้วเจ้าคุณผู้ฟัง โอ้ หลายอันหลายอย่างเนาะ มีสปา แต่เอาละ แน่นอนเจ้า เรื่องราวของการท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ คุณผู้ฟัง แต่สัมพ้องสัมเตื้อเขาก็จะปะจะหันในลักษณะจะเอียะ นัก นักท่องเที่ยวก็หลายรูปแบบเจ้า เพราะฉะนั้นก็คงจะต้อง เอ่อ เข้าจิตเข้าใจ ต้องแบบตึงตัวเฮาตึงตัวเปิ้นตัวนะเจ้า เมื่อติดแล้วจงไปตัดผมที่ร้านตัดผมเจ้าประจำ พี่สาวเปิ้นก็บอกว่าน้องๆเข้าใจเนาะมาช่วยกำเตอะนะเจ้าก็มีลักษณะของคนจีนนะเข้ามาตัดผมในห้างแล้วเปิ้นจะแปลงสีผมเปิ้นเอาอันน้ำยาสีผมมาตวยอ่าแต่ในที่สุดแล้วก็ บ่แปลงไปแล้วน้ำยามันบ่กุ้มน้ำยาบ่กุ้มว่าเออเดี๋ยวมันเป็นอย่างเดียวมันผูกอันมาใหม่ของเราก็ได้ เจ้าของร้านทำผมก็เลยขอเก็บสตางค์เปิ้นบ่ฮื้ออ่ะคุณผู้ฟังเจ้าเปิ้นบอกก็แปลงมาแล้วตลอดเดี๋ยววันพูกก็มาจ่ายฮื้อไอ้ว่าโอ้เจ้าค่ะ โอ้ต้องเอาตำรวจมาเจรจาเลยก็คือเปิ้นจะบ่ยอมจ่ายสตางค์ก็บ่ได้น่าคุณผู้ฟังเจ้าซีซ่าห้าร้อยบาดาเนี่ยเนาะสำหรับเอ่อไม่ยิงตี้ติ้วกระเป๋าแกนละเป็นแสนเนี่ยนะเจ้าแต่ก็บ่ยอมจ่ายสตางค์กล้าทำผมก็แล้วพอกว่าจะอู้กันฮู้เรื่องก็สีแท้จะมาเข้าแล้วเจ้าร้านเนาะมันก็หลายหลากนะคุณผู้ฟังคือเฮาอ่ะพร้อมที่จะต้อนรับพร้อมที่จะให้บริการแต่ซัพพอร์ตสมเติมมาเนี่ยจะอีกเฮาก็บ่ไหวเนาะก็ต่างคนก็ต่างสว่าหากินตาอืมหลากหลายรูปแบบเจ้าอ่าทักทายคุณรงศักดิ์เจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีเจ้า จากไอ้ใหม่แม่จ้องครับขอบคุณจัดนักเลยเจ้ายินดีจะนักก็หามาชมไลฟ์เนาะแม่จ้องเนาะบ่ใช่แม่จ่องก่ออ่าถ้าเกิดว่าจุ้งอ่านผิดขอสุมาภัยกันตัววันนี้มาส่งกำลังใจนะจ๊ะในการชมไลฟ์ ก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการหนึ่งนาทีส่งท้ายเรื่องราวของไฟไหม้เจ้าไปกันตี้ กลางเดึกกลางดื่นเกือบไปละเจ้าที่บ้านหลังนี้มีผู้ป่วยติดเตียงตอนห้าทุ่มนะเจ้าของตะวันวาตักตะคืนวาหน่วยกู้ภัยสว่างนครละปูนรับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดละปูนว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านนะเจ้าบ้านสะแลงหมู่สองตำบลบะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดละปูนแมะกันกับวัดสุทธิมังคลารามหน่วยกู้ภัยสว่างนครละปูนก็จัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเข้าตรวจสอบพร้อมนะเจ้าสนับสนุนอ่าช่วยเหลือกันนักหนาป่าป้านไฟไหม้คุณผู้ฟังว่าอ้ออ้อยแล้วก็มี ผู้ป่วยติดเตียงกันตัวเจ้าอ้าวแต่ก็ยังแควนเจ้าในขณะที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ก็สามารถช่วยผู้ป่วยออกมาได้ทันเวลาปอดิบปอดี แฮมนึ่งตี้อันนี้บ่ได้ไหม้ในบ้านแต่ว่าไหม้ในรถเจ้าเครื่องยนต์พังเสียหายเจ้าของล่นลงมิ้นจิ้นมิ้นจิ้นยังแควนกันห้องเจ้าปลอดภัยกันไปคือคนขับบ่ได้เจ็บเนาะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตะวันวาแยกไฟแดงถนนสายสกำแพงบ้านป่าไผ่หมู่เจ็ดตำบลแช่ช้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ไฟไหม้รถเก๋งเบนซ์เจ้าคุณผู้ฟังเนาะป้ายเชียงใหม่ซึ่งตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันกำแพงพร้อมกันกับปภ.ของสันกำแพงก็ออกไปช่วยเหลือที่เกิดเหตุอย่างทันท่วงทีเจ้าสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ดับเสียงลึงใช้เวลาประมาณสามนาทีปรากฏว่าเครื่องยนต์เสียหายเจ้าแล้วก็ รถก็ถูกไฟไหม้กันตัวนี่เนาะอ้าวต่างคนขับเปิ้นบอกว่ามาถึงที่เกิดเหตุสาบน้ำมันมาอ่อยๆเจ้าฟังลงจากรถไอแหมสักกำนึงก็บุ๊บเลยตังปภ.เปิ้นก็มาช่วยกันดับไฟไว้อย่างทันท่วงทีแต่ก็บ่สามารถเจ้าคือรถเสียหายกันไปแล้วเรียบร้อยเนาะช่วงนี้อากาศร้อนนะเจ้าแต่ว่านี้เหมือนจุ้งได้นำเสนอเรื่องของสิ่งต่างๆที่บอกควรจะเก็บไว้ในรถเนาะบอกว่าจะจอดไว้บดายนะเจ้ากลางแดดหรือว่าขณะขับรถกันอยู่เนี่ยเพราะบอกว่าอะอย่างจะเกิดเหตุกันก็ได้นะเจ้าเพราะฉะนั้นกู้ความปลอดภัยเนาะ นำปารถไปกวดเช็คซ่อมสร้างเหี่ยให้เรียบร้อยนะเจ้าเพราะบอกว่าบนท้องถนนเนี่ยมันจะเกิดอะไรอย่างขึ้นห้อง รถเฮาสบายดีก่อเนาะเอาไปเช็คตามรอบตามระยะกันไปปกติแล้วประมาณหมื่นกิโลเมตรก็จะต้องเข้าศูนย์แล้วเนาะต้องไปถามช่างผู้เชี่ยวชาญว่าจะต้องแก้ไขอย่างกันพ้องต้องขอบคุณนะเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่นักๆเลยนะเจ้าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยภัยขับรถยนต์โตโยต้ากันอยู่นะเจ้าโทรศัพท์นัดหมายล่วงหน้ากันได้กับศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้าส่วนครอบครัวใดนะเจ้าจะซื้อรถใหม่กันอยู่แล้วของเฮาโตโยต้านะเจ้าได้พอได้กอยคุณผู้ฟังเนาะตลอดเส้นทางการเดินทางกันไปรุ่นใดก็ได้นะเจ้ากระบะกาเก๋งกาหรือว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี กานะเจ้ารถครอบครัวห้าที่นั่งเจ็ดที่นั่งเนาะไปสอบถามกันได้เลยสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลเจ้าและยังจะมีสาขา ซี เอ็กซ์ Super Highway ฝางจอมตองสันปะตองแล้วก็สาขาละปูนขอบพระคุณนักๆกันเลยเจ้าและต้องขอบคุณสำหรับสปาข่าวในวันนี้เจ้าติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์นะเจ้าเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือเนาะขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าแม่จองครับ จุงจายินดีเจ้าอยู่พิกัดใดเจ้า ถ้าว่าแม่จ้องก็จะเป็นตัง ดอยสะเก็ดเนาะแม่จ่องนี้อยู่เจียงใหม่ก็เจ้ากาว่าอยู่ตังเจียงไฮ้หรือว่าตัดใดแจ้งเอื้อนจงจากกันมาตัวต้องขอบคุณนะเจ้าในการชมไลฟ์กันในวันนี้กันตัวเนาะเอาละในระหว่างท่ากอยข่าวสารบริการแรกของจุ้งในวันนี้นะเจ้าแจ้งเอิ้นมาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ วิทยุบ้านเอื้ออาทรสั้นกำแพงเนอร์งานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเจ้าศุกร์เสาร์ติดนี้เนาะ มีงานปฏิบัติธรรมนะเจ้าสำหรับวัดสันปะแดงขอเชิญเข้าร่วมโครงการนะเจ้าวิปัสสนากรรมฐานเปิ้นจัดขึ้นเป็นเตื้อที่สองเนาะน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเจ้าซึ่งเปิ้นจะมีการแสดงธรรมโดยพระมหาอำนวยปัญญาวชิโรวัดพระสิงห์วรวิหารนะเจ้าในค่ำคืนวันที่สิบเอ็ดคือคืนวันที่สิบเอ็ดนี้เป็นวันอัฐมีบูชานะเจ้าคุณผู้ฟังจะฟังพระธรรมเทศนาตอนหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเนาะหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมนะเจ้าในการวิปัสสนากรรมฐานและสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอ่าเปิ้นฮ้อยเจ้าวุฒิบัตรมอบให้ตัวเนาะขอบพระคุณนักๆกันเลยนะเจ้ายินดีจะนักยินดีหลายๆจองกันก่อนทุกคนผู้ฟังเดี๋ยวที่นั่งเต็มเนาะศูนย์ แปด สาม สี่ เจ็ด สาม ห้า เก้า สี่ สอง ศูนย์ แปด สาม สี่ เจ็ด สาม ห้า เก้า สี่ สองเจ้าขอบพระคุณเจ้าสำหรับข่าวงานบุญเนาะส่วนตังห้องข่าวชมรมของจุ้งในวันนี้ข่าวฝากแจ้งเอิ้นตะวาเจ้าจาก เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ ปงบัวบานเนอร์สำหรับ การเข้าเฮียนนะเจ้ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่เปิดรับสมัครบรรพชิตและบุคคลทั่วไปนะเจ้าเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะเจ้าตึงภาคปกติแล้วก็ภาคสมทบเนาะสอบถามกุข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยเนอเจ้าตีดนี่หมายเลขโทรศัพท์ว้ายตายแล้วโทรศัพท์พัดตะเวิน อ่ะมาละเจ้า ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ดเจ้าศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ดอ่ะจะสมัครน้ำลาย <laughs> เจ็ดโมงกับแหมห้าสิบห้านาทีขอบคุณเจ้า แม่จองเมืองลี้เอาละเจ้าจุ้งก็อยู่ลี้นะแล้วอยู่ตัดใดตำบลอำเภออย่างเจ้าเดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเนอะ <laughs> จุ้งเป็นคนลี้นะ <laughs> เอาละเจ้าเดี๋ยวก้อยกึดเดี๋ยวก้อยกึดอีแม่ฮะนั่งไข้หัวอยู่บ้านนั่นละเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันแหมกำขอบคุณเจ้า ข่าวสารบริการที่ จากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะเจ้าวันนี้จุ้งนำเสนอเรื่องของ Job Expo Thailand มาฝากกันแหมยกแหมรอบนึงนะเจ้าเปิ้นจะจัดระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ มิถุนายนนี้สำหรับไผ่ที่มีญาติพี่น้องนะเจ้าอยู่ตังกรุงเทพกานะเจ้าจะเข้าร่วมงาน Job Expo กาหรือว่าอยู่ตังบ้านเฮาแต่ว่าไปซ้อว่าหางานตังปูนก็ได้อยู่นะเจ้าเปิ้นจัดที่ศูนย์นิทรรศการแล้วก็การประชุมไบเทคบางนาเนาะเจ้ากรุงเทพปัวแปด เก้า สิบ มิถุนายนเนอเจ้าพัดศุกร์เสาร์นี้เนอตั้งแต่ สิบโมงเมื่อไงจนถึง สองทุ่มอ่ะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะเจ้าสำหรับแรงงานต่างๆที่กำลังสอบพอหางานแล้วก็ไปซ่อไอเดียบ่เฉพาะก็ว่าซ่อหางานต่ออันนะเจ้ามันก็จะมีไอเดียในการที่จะต่อยอดอาชีพจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออย่างต่างๆเนี่ยนะเจ้าเราก็จะไปพอเพราะว่าเปิ้นจะมีเทคนิควิธีการนะเจ้า คำปรึกษาด้านอาชีพต่างๆแล้วก็การแนะนำเส้นทางเข้าสู่ระบบราชการกันตัวการเข้าราชการกันตัวนะเจ้าหลากหลายรูปแบบกันเลยเนอะขอบคุณนักๆเลยเนอะเจ้าตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเนอะจุ้งจ้าโอ้ขอบพระคุณนักๆเจ้าตอบคำถามจุ้งมาตลอดเลยเนาะยินดีเจ้าขอบคุณที่ มาติดตามรับฟังรายการข่าวการท่าเปิงใจนะเจ้าจุ้งจะมีการไลฟ์ในวันจันทร์แล้วก็วันการเนอะส่วนจันทร์การพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยนะเจ้าก็จะมีจากตังหน้าปัดวิทยุกันกู้วันกันเลยเนาะขอบพระคุณนักๆเลยเจ้าวันนี้มาส่งกำลังใจให้กันเนาะตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนอ่างานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่าที่วัดบ้านปางเนาะพิกัดเดียวกันเนาะเจ้าถ้าเกิดว่าจงจำบ่ผิดจำบ่พลาดเนาะซึ่งจัดผ่านมาแล้วเรียบร้อยกำลังจะกะเออนั่นละจงลืมแหมข่าวหนึ่งเอ้าแหมสักหนึ่งนาทีต่อจากนี้อืม งานบุญงานบุญจงเกือบละเนอเดี๋ยวดีเจไอ้ต้อมจะบกอกเนอหัวแล้ว <laughs> อ่างานที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่เลยฮานว่าแล้วขอเชิญร่วมทำบุญเจ้าถวายน้ำสงอาทิครูบาเจ้าศรีวิชัยกันถ้าว่าอันอ้ายบอกบอกนี่จุ้งบอกหูขิงหูหาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้งานจะมีในวันที่สิบ สิบเอ็ดนี้แม่นก่ออ่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี้แล้วนะเจ้าจุ้งรางวัลลืมคืนแล้วเนอะสิบ สิบเอ็ดนะเจ้าจะจัดงานณวัดบ้านปางตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะเจ้าอันนี้ก็จะจัดขึ้นกู้ปีแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบวันชาตการของครูบาเจ้าศรีวิชัยกันตัวนะเจ้านักบุญแห่งล้านนาไทยเนาะต่างคณะสงฆ์แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทั่วไปเปิ้นก็จะได้บำเพ็ญกุศลเพื่ออ่าอุทิศถวายแล้วก็รำลึกถึงคุณูปการของครูบาเนะเจ้าในวันเสาร์ที่สิบนี้ ตั้งแต่แปดโมงเมื่อไงเป็นต้นไปคณะศรัทธาหัววัดเปิ้นก็จะมาถวายตานกันละเจ้าคุณผู้ฟังส่วนวันที่สิบเอ็ดวันติดหกโมงเกิ่งเจ้าจี้ตีตันเนอะในขณะที่จงจากำลังเล่านิทานให้ละอ่อนฟังอยู่เปิ้นก็จะทำบุญสุนตานตัวไปเนาะเจ้าคุณผู้ฟังมีการทำบุญตักบาตรเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเข้าครัวไปทำบุญตักบาตรกันได้เก้าโมงเกิ่งเจ้าจะมีการอาราธนาอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัยออกจากพิพิธภัณฑ์ไปยังมณฑปสถูปบรรจุอัฐิของครูบานะเจ้าจะมีการถวายผ้าไตรบังสุกุลสิบห้าชุดตอนสิบโมง สิบเอ็ดโมงจะมีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์นะเจ้าแล้วก็จะมีเลี้ยงโฮงตานกันตัวเนาะไอ้ขอบคุณเจ้าถ้าบอกบอกบอกมาว่าอยู่ตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนจุ้งก็จะลืมข่าวไอ้ต้อมไป เออเกือบไปละอ่ะเวลาเสี่ยงพอดีเดี๋ยววันพุธจุ้งมาใหม่นะเจ้าวันพุธมามีการไลฟ์นะเจ้ามีมาจากตังหน้าปัดวิทยุบดายเนาะขอบคุณนักๆเลยเจ้าสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการขอบคุณผู้อำนวยการสถานีห้องลิงก์สัญญาณและขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันสองช่องทางเลยนะเจ้าตึงการไลฟ์และก่อนหน้าปัดวิทยุเนาะวันนี้ไปเจี๊ยบนัทฤทัยทวีริกุลจงจาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาแล้วสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อ